กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยล่าสุดตอนนี้ผมตัวเกมเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตตัวละครตัวใหม่ล่าสุดกับ Bus Driver Chauffeur Zombie เพราะฉะนั้นผมคลิปในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักแล้วก็รู้ประวัติความเป็นมาของเจ้าตัวละครตัวใหม่กันนี้ว่าตัวละครตัวใหม่นี้มาจากไหนและก็ความเป็นมาของเขาเนี่ยมาอย่างไรและเป็นอย่างไรก็ไปดูกันเลย โดยในภาค mobile ของเราผมตอนนี้ตัวละครตัวนี้เนี่ยก็มาขายแล้วอยู่ในกล่องครับผม 10 กล่องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 540 CP rate ในการออกของตัวกล่องเนี่ยก็อยู่ที่ 5% ครับผมสำหรับของ Epic ที่เป็นสีม่วงก็แน่นอนว่าคนที่เปิดกล่องนี้เนี่ยก็อยากจะได้ตัวละครตัวใหม่อันนี้เนี่ยแบบแน่นอนนั่นเองนะของอื่นๆที่เป็นสีม่วงก็จะเป็นกระเป๋าที่มาพร้อมกับทีมซีซั่นที่ 7 พร้อมกับตัวการ์ดแบบใหม่ลายใหม่นั่นเองที่เป็นตัวของรถบัส และอีกหนึ่งอย่างที่หลายๆคนเนี่ยอยากจะได้กันผมก็คือท่าขับรถ Bus Driver ผมก็แน่นอนว่าท่าขับนี่มันแบบ กวนมาก <laughs> บอกเลยท่าขับนี่โคตรกวนเลยผมถ้าใครได้มานี่แบบขึ้นโชว์อันดับหนึ่งนี่แบบคู่แข่งนี่มีหัวร้อนแน่นอน โดยในตอนที่พี่ลิงเนี่ยเปิดหาตัวนี้ผมก็ใช้ไปประมาณ 3,000 กว่า CP นิดๆครับผมก็อยู่ที่ดวงแต่ละคนถ้าดวงดีเนี่ยปลด10 ครั้งเนี่ยกล่องแรกก็ออกได้เหมือนกันนะผม แน่นอนว่าตัวละครเนี่ยก็มาพร้อมกับปืนใหม่ที่เป็นในทีมซอมบี้ก็จะมีหลักๆที่เป็นปืนไทย25ที่เป็นลายใหม่ผมอันนี้บอก confirm เลยว่าเล่นในโหมดซอมบี้ใส่ลายนี้ไปนี่แบบโคตรเข้ากับบรรยากาศแต่ว่าตอนนี้โหมดซอมบี้ยังไม่อัปเดตเข้ามาผมอีกปืนหนึ่งก็เป็นปืน M4 ที่เป็นลายใหม่ผมก็เป็นทีมบรรยากาศของทีมซอมบี้อีกเหมือนกันก็แน่นอนว่าราคาของตัวกล่องเนี่ย10 กล่องอยู่ที่ประมาณ810 CP นะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาทำความรู้จักกับ T.E.D.D กันก่อนนะผม ก็แน่นอนว่าสำหรับคนที่สงสัยว่าเฮ้ย T.E.D.D นี่มันเป็นซอมบี้หรือเป็นคนอันนี้ต้องบอกว่า T.E.D.D ผมเป็นหุ่นยนต์ขับรถนะต้องย้ำก่อนว่าเป็นหุ่นยนต์นะผม โดยในข้อมูลรายละเอียดเขาเขียนว่าพนักงานขับรถโดยสารที่ร่าเริงและก็ทนทานพร้อมให้บริการกับคุณแล้ว โดยสำหรับความเป็นมาของตัว T.E.D.D ผมจะเป็นหุ่นยนต์ขับรถบัสที่ปรากฏมาใน Call of Duty ภาคซอมบี้ต่างๆผมรวมถึงภาค Co-op ซอมบี้ต่างๆโดยบทบาทและก็หน้าที่หลักๆของ T.E.D.D ผมก็คือคอยนำส่งผู้เล่นเนี่ยขึ้นรถบัสแล้วก็ส่งไปยังสถานที่ต่างๆที่เป็นในโหมดของซอมบี้เพื่อทำภารกิจให้จบในโหมดซอมบี้ ซึ่งแน่นอนว่าในส่วนของตัวรายละเอียดโหมดซอมบี้เนี่ยเนื้อเรื่องมันก็เรียกได้ว่าค่อนข้างยาวมากครับผมเพราะฉะนั้นพี่ลิงอาจจะรวบยอดแล้วก็ตัดไปในคลิปอื่นๆแล้วกันนะที่เป็นเฉพาะโหมดซอมบี้โดยระหว่างที่เราได้ทำการโดยสารตัวรถอยู่ผมแน่นอนว่าในโหมดซอมบี้เนี่ยซอมบี้ก็จะวิ่งตามรถมาผมแล้วก็มาเกาะที่ตัวรถ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องปกป้อง TEDD ผมก็คือยิงขัดซอมบี้ไม่ให้ซอมบี้เนี่ยมาทำลายรถให้ได้ครับผมก็จนกว่าเราเนี่ยจะถึงเป้าหมายต่อๆไปเรื่อยๆก็เป็นการส่งภารกิจแบบว่าต่อเนื่องนะและด้วยการปรากฏตัวของ TEDD ผมบวกกับปืนที่เป็น skin เกี่ยวกับลายซอมบี้เพราะฉะนั้นพี่ลิงก็เลยคิดว่าในอนาคตอันใกล้นี้ผมก็มีความเป็นไปได้ที่สูงมากๆเลยว่าโหมดซอมบี้เนี่ยจะมีที่เกี่ยวข้องกับโหมดขับรถแล้วก็เกี่ยวกับตัว TEDD ที่จะปรากฏออกมาผมแต่ถ้าเกิดว่าถามจะมาตอนไหน พี่ลิงคาดการณ์ว่าในซีซั่นที่ 7 แล้วก็ซีซั่นที่ 8 เนี่ยอาจจะมาไม่ทันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมาลุ้นๆกันอีกทีหนึ่งตอนช่วงประมาณซีซั่นที่ 9 แล้วก็ซีซั่นที่ 10 เราอาจจะมีโหมดซอมบี้ที่เราเนี่ยต้องขึ้นรถบัสไปตลอดทางและในระหว่างทางเนี่ยเราต้องกำจัดซอมบี้ไปด้วยนั่นเองนะก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงว่าจะมาหรือเปล่า เก็บความรู้เพิ่มเติมหลายคนเนี่ยที่มองแว็บแรกกับตัว TEDD เนี่ยก็อาจจะคิดว่ามันเป็นซอมบี้นะแต่เอาจริงๆมันไม่ใช่ผมมันเป็นหุ่นยนต์นะ พอดูจากลักษณะของตัวตาเนี่ยเป็นสีฟ้าบวกกับโครงหน้า ซึ่งในตอนแรกเนี่ย TEDD เนี่ยถูกออกแบบมาให้เป็นเหมือนกับผู้เล่นหรือก็คือเป็นคนทั่วไปผมแต่ทว่าด้วยเนื้อเรื่องของ Call of Duty ภาคซอมบี้เนี่ยที่มันจะมีการลงนิวเคลียร์ระเบิดบุ้ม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 ทำให้ตัว TEDD เนี่ยเสียหายหนักมาก ก็เลยทำให้ชิ้นส่วนที่เป็นเหมือนกับเนื้อซิลิโคนเนี่ยหลุดออกไปจนกระทั่งเผยร่างที่เป็นในส่วนตัวหุ่นยนต์นั่นเองนะ โดยลักษณะหน้าตาของตัว TEDD เวอร์ชันคนก็จะเป็นตามนี้ผมก็จะเป็นแผ่นภาพพิมพ์เขียวของตัว TEDD และนอกจากบทบาทของ TEDD เนี่ยที่เป็นคนขับรถบัสแล้วเนี่ย TEDD ในพื้นที่การเล่นของ Call of Duty Zombie เนี่ยก็จะยังเป็นในส่วนตัว Easter egg ให้เราเนี่ยสามารถไปกดใช้งานเพื่อปลดล็อกในส่วนตัวกับดักได้ ก็ยกตัวอย่างเช่นในด่านนี้ผมพอกด TEDD ไปเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของตัวบทกับดักไฟฟ้ามาโจมตีใส่ซอมบี้นั่นเองก็เรียกว่าเป็น Easter egg ที่เสริมเข้ามานั่นเอง และในตัวละครตัวนี้ผมเป็นตัวละครที่คนส่วนใหญ่เนี่ยชื่นชอบกันมาก ก็เลยได้รับในการ port ในหลาย ๆ ภาคผมก็อย่างเช่น Black Ops 2 Black Ops 3 ก็จะมีตัวละครตัวนี้เนี่ยปรากฏมาให้เราเล่นรวมถึงในภาคของ mobile ของเราก็มีการ port ให้เราเนี่ยสามารถมาเล่นได้แล้วเหมือนกันด้วยความกวนโอยลักษณะหน้าตาของตัวละครแล้วก็น้ำเสียงกับ delay ถ้าเกิดว่าใครที่ไปเล่นในภาคซอมบี้มาจะรู้ว่าเจ้าตัวในหุ่นยนต์นี้เนี่ยมันพูดไม่หยุดเลยผมแถมพูดแต่ละทีมันพูดแบบกวนมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เคยเล่นมาก็จะพอเข้าใจในความหมายที่พี่ลิงอธิบายนะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่เคยเล่นมาเนี่ยก็ฟังเสียงตอนที่เล่นตัวละครไปเรื่อยเนี่ยก็จะเข้าใจนั่นเองเนาะและใน comic Call of Duty Mobile Zombie TEDD เนี่ยก็ปรากฏตัวมาเป็น Easter egg เล็กน้อยๆในบางช่วงเหมือนกัน และในส่วนของโมเดลผมเราก็เนี่ย port มาจากภาค PC เลยผมก็จะมีการเพิ่มในส่วนตัวลำตัวช่วงล่างให้มีเท้า ก็แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเดินแบบไม่มีเท้ามันก็จะดูแปลกๆไปนะ โดยลักษณะของตัวเค้าโครงเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมผมก็คือใส่ชุดของผู้ประจำการของรถโดยสารใส่หมวกรถโดยสารรถบัส แต่ตัวละครเสื้อก็ยังคงขาดขาดวิ่นวิ่นเพราะว่าเป็นสาเหตุจากโดนแรงระเบิด ต่อมาผมก็มาดูโมเดลของ T.E.D.D ในโหมดของ Battle Royale กันบ้างครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ พอร์ตคล้ายๆกับใน PC นะ อาจจะมีเพิ่มลูกเล่นที่ตัวเสื้ออะไรพวกนี้เนี่ยจะเลอะคราบเลือดที่มากกว่าหน่อยนึงผม แล้วก็ใบหน้าที่ฉีกขาดมากกว่าเดิมนิดนึง ก็เรียกได้ว่าออกแบบมาค่อนข้างโอเคเลยนะ เพราะฉะนั้นผมเราไปลุย gameplay ในการเล่นกันดีกว่าผม โดยลักษณะของตัวมือ T.E.D.D เนี่ยถ้าสังเกตดีๆว่ามันก็จะเป็นตัวลักษณะเหมือนกับตัวหุ่นยนต์นั่นเองนะ ก็แน่นอนว่ามันเป็นหุ่นยนต์อยู่แล้วนะ มันก็เหมือนหุ่นยนต์ก็ไม่แปลกใช่ไหม <laughs> แต่เพื่อนเรานี่จะบุกขนาดนี้บุกหกเกินเอาโอ้โหยิงเรียบโอ้โหหลบไปแล้วโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดันอีกด้านหนึ่งนะ แอนิเมชันของตัวหุ่นยนต์เนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ผมถึงแม้ว่าบางทีเราจะรำคาญเสียงพูดไปบ้างนะแต่ก็เรื่องปกติผมไม่ต้องซีเรียสนะเพราะมันเป็นหุ่นยนต์นะเสียงมันก็จะออกแบบแปลกๆนิดนึงอ้าว last shot โดนหัวเฉย <laughs> ในเรื่องของความสูงของตัวหุ่นยนต์เนี่ยก็ถือว่าแอนิเมชันของ Hitbox เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกติครับผมก็เหมือนกับตัวละครอื่นๆทั่วไปแต่ว่ามันค่อนข้างเท่แหละ ยิงยิงยิงโอเคแตกหนึ่งแตกสองไหมโอ้โหวิ่งวิ่งจุ๊บโอเคแตกสองเดี๋ยว reload ก่อน เดี๋ยวเพื่อนข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มี จ้าเอ๋โผล่หน้ามาครับไม่ตายหลบไปได้เฉยแต่ซ้ายมายิงเพื่อนเพื่อนอยู่ด้านซ้ายโอ้โหทำไมเพื่อนด้านซ้ายยิงไม่ทัน เก็บแล้วโอเคเขาอยู่บนบ้าน จ้าเอ๋ แตกหนึ่งโอเคอุ้ยด้านซ้ายแต่ยิงไม่ทัน <laughs> หันหน้าไปทีหนึ่งแตกเรียบร้อย ช่วงนี้เนี่ยเห็นก็บอกว่า HG40 นี่เริ่มกลับมาที่จะเห็นคนใช้เยอะขึ้นนะสาเหตุเพราะว่ามันอาจจะได้รับแอบ buff หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งครับผมตอนที่ทดสอบคลิปนะ เพราะว่า HG40 กำลังจะมี skin ตัวใหม่มาครับผมในระดับ Epic ก็เป็น skin ที่เปลี่ยนรูปแบบการเล่นมาเลยนะก็น่าสนใจเหมือนกันนะก็เดี๋ยวรออีกทีหนึ่งตอน skin มาก่อนนะ แต่ตอนนี้ไม่เห็นใครเลยครับโอเคแตกมาเรียบร้อยครับเก็บไปอีกหนึ่งสกอร์อีกหนึ่งแปลว่าตอนนี้ไม่มีคนอยู่ฝั่งนี้แหละงั้นก็ย้ายฝั่ง ไกลเกินยิงไม่ได้ ยิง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  PDW ก็บอกแล้ว PDW ยิงไกลพอได้ผมแต่ต้องอาศัยทักษะในการเล่นนิดนึง เสียอย่างเดียวถ้าเกิดว่า PDW นี่ลั่นกระสุนเร็วนี่คือแบบมันจะเป็นปืนที่เทพซ่ามากนะเพราะว่าลูกมันค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว sniper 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 ยิงแตกไหมแตกเรียบร้อยครับ <laughs> โอ้โหขาดกระสุนนัดเดียว เสียดายไม่เป็นไรเดี๋ยวตั้งป้อมสอยเอา ตัดไปหนึ่งทีดักไปให้ป้อมยิงไปต่อเนื่องแล้วกันนะเราก็ค่อยๆแบบสอยจากระยะไกล ยังยิงไม่หยุดอีกยังยิงไม่หยุดอีก ยิงยิงยิงสู้เอาตายเฉยเพื่อนลัด <laughs> โอเคเรียกนี่ดีกว่าว่าไม่กินดีกว่า ปุ้งไปหนึ่งที ปุ้งปุ้ง หลบหายหมด เขาน่าจะย้ายจุดเกิดแล้วมั้งเนี่ยเงียบขนาดนี้ ยิงไกลๆโอ้ติดรถเฉยอะไรวะ War Machine นี่ปรับใหม่ให้ผมระยะการยิงไกลโดนปรับทำให้ยิงยากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเล่นเนี่ยก็ต้องกะระยะยิงให้ดีขึ้นนิดนึงโอ้โหยิงไกลมาก ปาดหน้าตาย หลังคาหลังคาลูกกระสุนเยอะครับผมสาดก่อนได้เปรียบ ลูกเยอะข้อดีก็คืออย่างที่บอกไปว่ามันเหมาะมือใหม่นะคือแบบยิงไม่โดนไม่เป็นไรขอสาดไว้ก่อนถึงจะเป็นกระสุนเพราะยังไงเนี่ยสุดท้ายกระสุน 30-40 นัดเนี่ยโดนสัก 5-6 นัดศัตรูก็แทบจะตายแล้วนั่นเองนะก็เรียกได้ว่าเป็นการรีวิวตัวละครใหม่นั่นเองนะ
Enemy contact.
และเมื่อเราเนี่ยใช้ตัวละครตัวนี้คู่กับท่า Bus Driver เนี่ยบอกเลยว่าศัตรูในความหัวร้อนเนี่ยเพิ่มขึ้น 200% แบบแน่นอน และก็ครับประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวตัวละครตัวใหม่ล่าสุด T.E.D.D กับเนื้อเรื่องแบบคร่าวๆของตัวละครตัวนี้ผม และเหมือนเดิมใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาในช่องของผมก็ไปแล้วปิ๊บ